ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โซแซดไลฟ์ นะครับผม <laughs> อยู่กับน้องเด๋อนะ น้องเด๋อ น้องเด๋อ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไอการพูดเปิดใหม่เนี่ย ไม่ค่อยมีเลยนะ ในช่องเนี่ย หายากมากเลยตอนเนี้ย จะมาลองทำดูบ้างนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าวันเนี้ยเป็นวันที่เริ่มซีซั่นใหม่แล้ว แล้วก็มันมีรถพามาใหม่ก็เลยก็อืมไหนๆก็ไหนๆแล้วลองมารีวิวดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของรถใหม่ อันนี้ผมจะแบ่งเป็น part แล้วกัน เพราะว่ามันมีรถอยู่สองคันนะครับที่มาใหม่ก็จะเป็นตัวของเอ่อ Soundwave Speeder นะครับ เป็นดีไซน์คล้ายๆแบบว่าพวกเครื่องเสียงอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยล้อจะเป็นพวกลำโพงขยับขยับอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถสายไอเทมนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับ เป็น เป็นเรือนะครับผม หน้าตาแปลกใหม่ดี แล้วก็ อ่ะมาดู stack นะครับ <coughs> อ่ะ stack ปรับไงแล้วนะ เอ้ย โอเค ช่างมันไม่เป็นไร โอเค ในส่วนของการอัปเกรดนะครับ ก็ สิบ สิบ เจ็ด แปด นะครับ ที่ผมใช้ประจำเลยนะ มันจะได้แบบว่าไม่เบี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อ่า โอเค แล้วก็มีป้ายนี้มาให้ด้วยนะครับ อืม นะ โอ้ย อ่า stack ก็ตามนี้ ความคล่องตัวนะครับ สูงอยู่ ความเร็ว เร่งความเร็วสูงนะครับ เวลาเร่งความเร็วก็พอใช้ได้ แดกก็โอเค การเลี้ยวโอเค ในตัดชาร์จโอเค นะครับ โอเคหมดทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ feel การขับมันจะค่อนข้างแบบว่าจะนิ่ง จะแบบว่านิ่ม นิ่มมากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองให้ดู จะลองดูสักสองสามตานะครับ <coughs> ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครใหม่นะ อืม เปิดได้มาสองกล่องได้เฉยเลย ได้แบบงงๆนะครับ เป็นน้องคล้ายๆแบบว่านางฟ้าหน่อยนะ โอเคมา เนี่ยครับ ขับนิ่มมาก แบบนิ่ม นิ่มเกิน โอเค ได้อยู่โอ้ไม่ได้เล่นนานนะ ขอเวลา เขาเรียกว่าไง ขัดสนิมนิดนึงนะครับ เนี่ยดูดิ ดูเข้าโค้งดิ แบบ โอ้โห เชี่ยนิ่ม ด้วยความที่ว่าความเร็วมันไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ค่าในการดิฟอะไรพวกเนี้ยเข้าโค้งมันสูงนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่า อะไรมันลงลงตัวนะฮะ หลายๆอย่างนะครับ อืม ไอ้เชี่ย ไอ้จุดที่ไม่น่าชน ชนเฉยเลย ไม่ชินนะครับ รถแบบนิ่มๆแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆ ไอ้ Shadow Meteor นะครับ เฮ้ย โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าแพ้ตัวเองนะฮะ อืม อ้าว อ้าว ขัดชาร์จก็ไม่ติด ไม่ได้ไม่ติดดิ รีบเกิน โอเค ไม่เป็นไร ถือว่ามารีวิวนะครับผม ไม่ได้มาทำสถิตินะ อึ๊บ อึ๊บ เกือบล่วง โอเค เวลาไม่ต่างกันเยอะ เกือบสองวิ ได้อยู่นะฮะ ลองด่านไหนดี ด่านนี้มันยากๆนะ ก็จะเป็นด่านนี้แล้วกัน แต่ด่านนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ชนยับแน่เลยดูทรงอะ โอเค มา เล่นกากขออภัยด้วยครับ โอ้ย กระตุกกระตุก ตุกเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ขอใหม่ได้ไหม ขอใหม่ได้ไหม อะไรวะเนี่ย ขอใหม่ ขอใหม่ ขอโทษ เอาใหม่ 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 มา เอาจริงละ โอ้ย เอาจริงยังชน อ่ะ อ่ะ เอ้ย ขออีกรอบนึง ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเด้อนะ อืม โอเค โอ้ ไม่ได้เล่นนานนะครับด่านนี้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ ในการเข้าโค้งอะไรพวกนี้ แต่คนเล่นมันกากไง ขอเวลานะ เฮ้ย ไม่อยากเริ่มใหม่แล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาว อืม เรามาโชว์อากาศกันครับผม โอเค มา อ๋อ โอ้ย โอ้ย โอเค ได้อยู่ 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 ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ชนยับเลยอะ เอ้ย โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ๊บ ตรงนี้เข้าโค้งไงแล้ววะ โอเค โดนสดไปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่นะ โอ้โห ตายตอนสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่นะฮะ ไม่แย่เท่าไหร่ฮะ โอเค มาด่านอะไรอ่ะ ไอ้พวกวัดความเร็วอะไรพวกนี้ไม่คงไม่ต้องแล้วมั้ง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอะนะฮะ มันก็เท่าๆกันอ่ะ อืม ด่านอะไรที่มันแบบว่า คนก็เล่นกันเยอะๆ อ่า ไม่รู้ว่าจะด่านอะไรดี อืม ด่านนี้แล้วกันนะ มา ตั้งสตินิดนึง เราจะมาโชว์ โชว์ชนขอบไม่ได้นะ อ้าว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้ผมพลาดเอง ไปกดปุ่มดิฟ ไม่ชินกับ iPad หน้าจอมันใหญ่ โอเค ได้อยู่ ขับนิ่มอ่ะ นิ่ม นิ่มแบบไม่ชินมืออ่ะ เอ้ย อย่างที่บอกครับมัน รถมันไม่แรงมาก แล้วก็ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าพอดีกลางๆอ่ะ มันโอเคหมดเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้บังคับแบบว่าบังคับง่ายหน่อยนะครับ โอเค โอ้ เอ้า อะไรวะ โอเค ไม่เป็นไร มารีวิวครับ มารีวิว <laughs> มารีวิว ท่องไว้ว่ามารีวิว อย่ากดเริ่มใหม่ เด็ดขาด โอ้ย สีในตัดก็สวยนะ พูดถึงอ่ะ อืม ชนยับทีเนี้ย เฮ้ย มันกดดิฟซ้ำอ่ะ มือมันลั่นไปกดโดนอ่ะ เนี่ย จ่ายแค่ ร้อยเก้าเก้า นะครับ ได้รถมาคุ้มมาก จริงๆ ร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้นะฮะ แต่ว่าใช้เวลาเยอะขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเป็น ร้อยเก้าเก้า มันจะได้แบบว่า ไอ้แพ็ค ที่มันไปถึงก็เลเวลยี่สิบห้าเลยอะไรประมาณเนี้ย หนู โอ้โห ดูสถิติเก่า สองนาทียี่สิบสองวิ ตัดภาพมาตอนนี้ สองนาทีสามสิบ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ เดี๋ยวมาดูสีในตาชัดๆดีกว่า นะ นี่ อืม อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบเป็นลำโพงไงฮะ เป็นเครื่องเสียงนะครับ เออ ก็เข้าธีมดีนะครับ อ่า ในส่วนของสีรถนะครับ สีรถก็จะมีนี่สเปรย์นะฮะ เปลี่ยนแค่นี้ ถือว่าไม่ได้ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็สวยนะ อืม ผมว่า ผมว่าสีเขียวสวยสุดว่ะ ดูดิ ส่วนสีอื่นอ่ะ มัน มันไม่ค่อยเด่นอ่ะ ผมว่านะ อืม มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แสง เฮ้ย ต้องได้ต้องโดนแล้วล่ะ โคตรสวยเลย ตอน น่าจะได้ตอนเลเวล เลเวลตันปะ อ่า เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้วะ เฮีย อ๋อ ดูไม่ได้ด้วย อ่ะ ตอนได้เลเวลเท่าไหร่นะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ อ่า นี่ไง ร้อยสามสิบ อืม ก็มีเวลาให้เก็บเลเวลจนถึงเดือน สิบเอ็ด นะครับ วันที่ เก้า นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ในส่วนของรถใหม่นะครับ ของซีซั่นนี้เป็นรถฟรีนะ อ่ะ แมวร้อง โอเค ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ <laughs> อ่ะ ซีซั่นใหม่นะครับ รถ รถซีซั่นใหม่ก็โอเคอยู่นะ แบบ feel ความ drift อะไรพวกนี้มันลื่นแบบ มันนิ่มอ่ะ นิ่มเกินนะฮะ เพราะว่าด้วยความค่า stat ของ เอ่อ การ drag การเลี้ยวอะไรพวกนี้มันโอเคเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วอ่ะ ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ มันเลยทำให้เราควบคุมง่ายในเวลา ในเวลาที่เรา drift อะครับ อืม โอเค ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีต่ออีกตอนไหน <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ